ต้นสวยๆเลย เกิดคู่แบบซี่แม่เนี่ยพอเร็วน่ะ ต้นมีไงน่ะ โอ้ เห็ดละโงกจุ โอ้เดินหนึ่งเลยเนี่ยจุ เดี๋ยวเดินหนึ่งเลย เห็ดละโงกละโงกเก็บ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  กับต้นนั่นน่ะ หกต้น พอเก่งเลยเนาะ
เพิ่นสัน
โอ้
มัน
เห็ดละโงก
เพิ่งออก มันเพิ่งออกรอบแรก
ขออนุญาตด้วยครับ
ลอกทั้งนี้ละโอ้ขักหลายเนาะ
ดอกนี้ครับ
เขาจะไม่ได้เห็นที่โลกด้วยสันไปอยู่เดี๋ยวมันนี่
โอ้ยมันบานเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ
มันบาน
เดี๋ยว
นี่ละบานที่ละที
อาจารย์เจ้าวางลงก่อนด้วย
มันลอยออกแต่เมื่อวานบ่เห็น
ครับ
อาจารย์จะวางลงกันหน่อยนะ
บ่ ได้หาเมื่อวาน ว่านบ่ว่าง
ขักหลาย
กระบุกเห็นเดี๋ยวเห็นแน่บอกค่ะ
จุ่มกันไง
มันออกเนี่ย
พ่อ
เนาะ
พระอาจารย์เป็นเก็บเห็ดมา
กำลังออกมือนี่ละ
นี่
ให้แม่ครัวครับ
จู่ว่าจุ่มทางใต้
เห็ดละโงก โอ้มื้อนี้เฮาจิหมานเด้คันพ่อ
หาเบิ่งดีๆหามันเจอ
ครับ
จุ่มเพื่อจู่ทางใต้
อันนี้เห็ดอีหยังนี่เห็ด
เห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่งเด้
ใต้ได้ไปหาอีหลอกหาอี
หายหลอกตกลงไปพูน
หาดอยอีเห็ด
ย่างลงไปทางนี้บ่ครับพระอาจารย์
เออ ลงไปตำคนคันที่หลอกปลา
จุ่มมันด้วยจุ่มทางใต้จู่จุ่มมันทางใต้
บอกกันเห็ดหาเลาะนี่จ้ะค่ะ
มองที่เขาลงไป
ตามือเลยตามือ
โอ้ตายตาย
มื้อนี้พา เซียนยอมา
ครับ
เข้าป่าอีกมื้อนึงครับ
โอ้บ่มีถุงยางเลย
พ่อพาอาจารย์เพิ่นเก็บ
ได้เห็น
ได้
เห็ดไปให้แม่ครัวแกง
ไหนมึงได้มั้งยง
เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมาน
ได้เห็นมีแต่คนน่ะ
ว่า 3 4 5คนนะครับ เห็นมา
เห็ดอันเขาใต้ยัง
หาเก็บเห็ดหาเก็บของป่ากันที่ได้ยังเอาเบิดแล้วครับเข้าป่าแล้ว มื้อนี้พาขึ้นโคกวานี่ลงน้ำ ไปตามกับ
ดอกใหญ่จุ่มใหญ่อี
หมานบ่หมาน
โน่
ยางมาเจอ ต้นผลไม้ป่านะครับ ต้นมะขาดแถวบ้านเรียกต้นมะขาด มีลูก ต่ำเลย ชิมดูสิ รสชาติเป็นยังไง มะขาดป่า นี่กินได้นะครับต้นหาด ลูกละหาด ชิมดู เปรี้ยว อาหารนี่มีหลายรสชาตินะครับแต่ละต้น ของต้นก็หวาน ต้นก็ เปรี้ยว เจออีบุกอีลอกพอดีเลย เปรี้ยว เจออีรอก สองต้นเลยครับ ได้แล้วประเดิมแล้ววันนี้อีรอก ขึ้นเขาหาอีรอกเหมือนเดิมครับวันนี้ทริปที่3แล้วที่มาหาอีรอกหาของป่า จะได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวมา ตามดูกัน ที่เจอหลวงพี่ เก็บเห็ดมาตั้ง คุถัง เต็มถังเลย เราจะโชคดีหรือเปล่า จะเจออีรอกจะเจอเห็ดไหม เจอแล้ว อีตูบหมู อ่อนเลยครับ เจอยาวเลย ตูบหมู กำลังออกครับ อ่อน ต้น ขาด ต้นเล็กๆก็เอา มีหลอกอ่อนๆครับ แกงรวมกันก็ อร่อยดี อีหลอกอ่อนๆ ก็เอาถุงกับพ่อนะมาเก็บ ตุบหมูไปให้แมง นี่อีหลอกอะ ถ้ากันไกลไปยัง ตบหมู เนี่ยมาเนี่ยมาหาพ่อนะ พ่อถุงเต้นหลังเต้เนี่ย เห็นใบลอก นี่ลอก
ยังได้ตูบหมู
เก็บนั่นนะถอน โอ้นักศึกษาฝึกงานอยู่เลยถอนตั้ม เอา ถือเอาเนี่ย เอาถุงหลัง ไอ้เป้นะเห็นบ่ รู้จักอีลอกบ่ นักศึกษาฝึกงานไม่รู้จักอีลอกนะครับ เพียใต้ต้นไม้เลย
เที่ยวเว้นเนาะ
เอาถือ ก็ไปให้อาจู้เก็บไปเรื่อยๆเอามีดมาเอาอีลอก ไป อีลอกต้นใหญ่มันไม่ค่อยพอ เก็บต้นน้อยไปพร้อม ต้นน้อยๆก็เอาแกงรวมกันอ่อน ย่างไปหาจู มาเรื่อยๆครับต้นเล็กๆ นี่สามคนนี้ได้เท่าไหร่มัน ได้พ่อหมกแกงบ่ เก็บไปเรื่อยๆครับ ห้าเซียนวันนี้ ขึ้นเขา เก็บอีรอก ยังบ่ทันพ่อต้นใหญ่ครับ น้อยใหญ่เก็บเอาเบิดแล้วครับใครจะพ่อ หายากเลยครับอีรอกอีรอกปลา เจอแล้วครับต้นสวยๆเลย เกิดคู่ไปซี่แม่เนี่ยพอแล้วเนี่ย ต้นใหญ่ๆเนี่ย
เอาไปได้มัน
เออนั่นแหละนั่นไม่เห็นนั่น เกิดคู่ นี่แหละอีรอก นี่อีกเห็นบ่ยังมัน เห็นบ่เนี่ย เออนั่นแหละ เกิดคู่เลย เกิดคู่ที่ได้เร็ว หาเรื่อยๆอยู่ในป่ามันลีอยู่ในป่า ต้นเล็กๆกำลังออกก็มีนะครับ นี่ แกงได้ทั้งใบเลยครับแบบนี้ เก็บครับเก็บ เจอต้นนะครับ เอาหาไปนี่ด้วยแล้วอ้อมพุ่นมามันเลย เจอแล้วครับคู่เลยครับออกคู่เลย หลอก หมูก็มี นี่ โอ้ตัวหมูยาวดี ฝนบ่ตกครับตั้งแต่มื้อนะ ดินแห้ง แล้วก็ พอเห็นอีหลอกอยู่นี่คู่เลย ต้นสวยๆเลยครับ ต้นนี้ สองต้น ออกคู่ เจอแล้วครับดอกกระเจียว นบเอาถุงมาใส่ดอกกระเจียวดูนบเลย เจียวขาว ของดีครับ เจียวขาวเจียวขาว ต้องเอามีดจิ้มเอา อีกอันหนึ่ง ดอกโรยแล้วก็กินได้นะครับ สองช่อ ดอกโรยแล้วก็กินได้ เกี่ยว หอม เหมือนข่าอ่อนนะครับ เจียวขาว นี่กันเนาะ ตูบมุบหลายๆในเดิน มีลาแต่เอา อีกกำหนึ่งครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ปลาที่เขาปอเป็นคู่เป็นคู่นะอยู่
นั่งไปคุณแล้วมีมองมีลาลงไปคุณ อันนี้เห็ดอะไรครับ เห็ดกระด้างหรือเปล่า แห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้ว ดูสิเห็ดอะไร ช่วงนี้เห็ดยังออกหน่อยอยู่ครับฝนยังไม่ทันชุบ ฝนยังไม่ชุบใส่เห็ดอะ
ใส่ถ่ายรูปก่อน
แบบสองดอก
เฮ้ยโอ้ เก็บเอา เดี๋ยวดอกตูมก็มีวะ
ดอกกลุ่มกับดอกบานสองดอก
ว้าย
นี่ดอกตูม
ข้างใต้เสียงพ่อใหญ่
ทั้งใต้ดินมันซุ่มก็ดีด้วยนี่แบบ
พ่อใหญ่
เห็ดไข่โอ้ลูกดอกนั้นเริ่มเปื่อยแล้วนี่
ว้ายนี่ไงดอกหนึ่ง กำลังปิ๊ปี้
มาเบิ้ง
เบิ่งแม่เบิ่งหน้าเห็ดด้วย
นั่นดอกนึงเพชรหันนึง
เอ๊ะก็นี่ละเห็นอยิน
จับพ่อใหญ่ด่วนเอาลงไปอยู่พุ่นน่ะ
บอกเอาอยู่นี่
จะได้ถุงยางมาจุ
เอาเสียอีกถุงนึง
เห็ดไข่น่ะในแก้วอีนี่แล้วเนี่ย ไข่ครับ ดอกแรกของปี
จับขวดนะ
ได้ดอกนึงกับดอกจูมแต่
สองสามจุ่ม
หลายดอกหลายจุ่มเนี่ยใช่จุ่มนึง
จับให้ด่วนเอาไปข้างใต้
เห็นซุ้มทั้งใต้ซุ้ม
ยังมาลงไปน้ำล้อกัน
ยังบ่ทันลง ล้อคงอยู่
นี่อีกจุ
อันไหนอีกอะ
เปิดพ่อเลยเนี่ย
เปิดให้ ดอกแรกของปี
ที่ตั้งหลายจุ่ม พ่อพอดีเลยเนี่ย โอ้ เห็ดละโงกจุ โอ้เดินหนึ่งเลยเนี่ยจุ เฮียเดินหนึ่งเลย เห็ดละโงกละโงกเก็บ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 
เก็บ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 
เก็บเก็บเก็บเอาน้ำยีลาน้ำยีลา
โอ้ยไม่ได้ทันเราดอก
โอ้ยยังเบียบกับพ่อมันอ่ะ โอ้ยยังเบียบกับพ่อหาเห็ดละโงกหาเห็ดละโงก โอ้ยีลา ยีลาโอ้ยีลามองข้ามช็อตหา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 
อีโมนั่งหาเอา
ว้าเอารถเอารถยังเบียบหาเอาเลย ยังหานบได้หา
เอามาใส่มาใส่
โอ้ พอหมดแกงเลยด้วยเนี่ย
อย่าจุ่มกันมี
ดอกตุ่มก็มี โอ้
ไอ้ของยางนะ ไอ้ของยางนะ
คุณดอกตุ่มโอ้พี่อะเดินมันอย่างนี้เบียบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพีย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 
เห็นแล้วเอา
เพียเต็มเลยเพีย เพียโอ้ขุดเอาเจ้า
เห็นได้เห็นได้ได้ห้ามเอาว่าง
หาหมอ <laughs> อยากจะดอกรถ
ห้ามเอาห้ามเอาห้ามเอา
เห็นเบียบยันยาน
ใครเห็นยัง
ละโงกครับเห็ดละโงก
ลูกของปี
โซกแล้วมือเนี่ยโซกแล้ว เจอเห็ดละโงกแล้ว
จุ่มได้ไหมกัน นี่ถุงยางใครละบัดเนี่ย
เวลากับพ่อมูนึง
เธอพ่อจุ่มเดี๋ยว
ผมพ่อละโงกสีขาวจูมันมีแล้วมองข้ามไป
ว่าจะพระไหล
แต่พ่อเดิน
พระไหล
เห็ดละโงกครับพี่น้องครับ แกงเห็ด
เอาค่ะ
ดอกแรกของปีครับเห็ดละโงก เหลือง หาต่อหาต่อ พอทั้งอีหลอกพอทั้งเห็ดครับมือนะ หมัน อีหลอกครับสองต้นเลย เกิดคู่ เดี๋ยวลงไปพุ่นละ อ๋อสี่ต้นเลยครับ แล้วพ่อก็ต้นงามได้ละอยู่เนี่ย มันนี่เบื้องมันดินมันแห้งกว่าทั้งพุ่นลงไปใต้ แล้วมันไม่ค่อยออกนะ ข้างใต้ดินมันซุ่มกว่า เห็นดอกอีลอกบ่นะ โอ้ตายแล้วนักศึกษาฝึกงานไม่เห็นอีลอก สองต้น สองต้น พ่อต้นงามอยู่ครับอีลอกเดินนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็น นี่สามต้นเลยครับ อีลอกอีลอกสวยๆเลยนี่ ตอนอีเล่เลยนี่ สามต้นเลย นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นยาวดีเฮ้ นี่ละ ต้นยาวดี เห็นมั้ย นี่ก็ล้อๆนี่เป็นต้องกวาดสายตายาวๆถึงเห็น อันเรา ลอก โอ้บอกว่ากวดสายตายาวๆหายลอก สามต้นหมดนะ แล้วเกิดแต่ละเทียหลายต้นแล้วมัน อูนตรงเนี้ยสายตาไประยะ5 เมตร ที่ลอกเดินเนี่ย สองต้นเลย เกิดคู่เลย เงาฝังกบดินไว้เหมือนเดิมครับ นี่เจอแล้วนะพวกเจ้าผ่านไปผ่านมาเจ้าไม่เห็นนะ ใครเห็นแล้ว <laughs> ต้นยาวดีเกิดทีละคูทีละคู เป็นพ่อ มาด้านนี้ก็เจออีกครับ สองต้น อีกรอบ คู่เลย หลบสายตานะครับ ตาดีได้ โอ้พ่ออีลอกหลายต้นโอ้ ซุปกันอยู่ได้เนาะ
เฮ้ยเพีย
กับต้นนั่นนะ
โห
หกต้น พอเก่งเลยเนาะ เออถอดเอาหมานะเจ้า หมันทั้งเห็ดทั้งอีลอก ต้นไงเลยเดิน เนี่ยต้นยาวเลย หักมันหัง
ต้นใหญ่ต้นยาว
หักพัง
ปูอยู่
ธรรมชาติครับ สวยงาม ดูสิในซอกในหลืบ มีอะไรอยู่ในนี้ เป็นถ้ำครับเป็นถ้ำ เจออีลอก อีลอกนกแก้วครับเขาเรียก นี่เป็นแบบนี้ อีลอกนกแก้ว เอาไกลก็เก็บหมดนี่ ต้นสวยๆเลย เขียวขาว นี่ถอนได้ก่อนได้ปะ มาทางนี้ เจอรูปปั้นฤาษีนะครับ กับ รูปปั้นพญานาค เขียนเอาไว้ ปู่อะไรไม่รู้ครับเนี่ย ตัวหนังสือ ลบหมดแล้ว อ่านไม่ออก ปั้นปู่ฤาษีกับพญานาค เดินนำหน้าไป 3-4 เซียน แต่ไม่เจออีรอกต้นนี้นะครับ นี่ต้นสูงใหญ่ ไม่มีคนเจอ รอดสายตาได้อย่างไรต้นสวยๆเลย อีรอกอ่อนเลยนี่ ขึ้นหมดเลยทีนี้ นี่เราต้องเอาไว้ครับ กบดินไว้ฝังดินไว้ ก่อน ขยายพันธุ์ต่อ เจอเรื่อยๆครับ ต้นไม่ใหญ่ ต้นนี้ก็เอาอ่อนดี หาไปเรื่อยๆหากลับไปทั้งรถไปแล้วครับเนี่ย หารถเริ่มล่าแล้ว มีลูกกระโดนนะครับหอมเลยครับ วัวจะชอบกิน สุดมีกลิ่นหอมนี่กลิ่นหอมนะครับลูกร่วง กระโดน นี่ กระโดน วัวจะชอบกินต้องระวังติดคอวัวตายก็เยอะนะครับ ต้นกระโดนลูกกระโดนสุกเต็มพื้นเลย
หวยหลอกงี้ไงแท้
ไม่ต้องมาหวยหรอก
ฮะ
โอ้ตาย
งานมันกวนเจ้าได้ต้นยาวๆเลย
โอ้ยแห้งไปมองเลาะ สั้นที่ไปมองต่ำเลาะไปคือพญายต่อยพาหาเนี่ยแห้งมีแต่ต้นงามๆนี่เบียบไม่เห็นน่ะ เห็นแล้ว
อีลอกครับวันนี้ขึ้นป่าหาอีลอก
นี่อันเห็ดละโงกขาวดอกนึง
ได้ไม่กระทั่งเห็ดนะครับวันนี้หมัน
เป็นบ้าน เห็ดละโงกขาว
โอ้
หลายอยู่ตามตา
เงี้ยล้าเนี่ยพอแกงขึ้นนั่นเนี่ยเนาะ
ตาม
แกงไส้หมอ
เที่ออกดอกที่คาดนั่น
ผัดก็ได้แกงไส้หมอสุดน้ำใส่ใบบักขามโอ้
เอา ซื้อสาแข่งกันนะ
กระปูตัดนั่งกันด้วย
นี่แหละ
อีลอก
เวลาเราบ่พาตัดว่ามันจะไหลดีเพราะว่า
ตัดใบจ้ะ
มันตั้งกระเป๋าดีหมอว่าก็ต้องตัดใบ นี่เห็ดโอ้เห็ดละโงกยายเบียบครับ ก็ให้ผู้ใดเอาไปผู้ใดเอาไปให้เอาไป
พี่นัดเนี่ยมันร้อน
ให้ญาติเนี่ย
ไม่นัดเด้อ
ญาติเด้อญาติเด้อ แต่พอหมอเก่งหน่อยผู้นั้นเนี่ย
นี่จะญาตินะจะญาตินะ
อ๋อใส่ใบประขาม
มันอย่าลายแข็งเด็กนะ
เวลาก็ได้บานนี่นะ
บัว
ดอกผักอีตูบมูบก็ได้นะครับได้หลายอย่าง
มาปลาก็ได้อาหารปลา
ทางยังไหนยังอยู่ ยามน้ำบ่
วันนี้ เข้าป่าหาอาหาร
นี่ลงกันนะ
<laughs> เอามาฮอด
มันหลุกของมันเอง
เงาฮอดโคตร <laughs> เอาไปขยายพันธุ์ที่บ้าน
ขยายพันธุ์ไป ได้
ตูบมูบ ตูบมูบคอยก็บอกแล้วถ้าบานไปสิ แต่ว่าคือกันแล้วต้มมันละต้มกันไปล่างขี้ออกคือเอา นี่ก็พาเซียนยอเข้าป่าหาของป่าครับ ได้ทั้งอีรอกได้ทั้งเห็ดมื้อนี่ได้เห็ดพร้อม พ้อเห็ดฟุก เห็ดละโงก ผักอีตูบมูบ ดอกกระเจียว ได้หลายอย่างเลยครับ ได้ผักหลายอย่าง
ต้นนี้พอกันเลย
นี่ด่วนก็มาพร้อม นี่ด่วนมานำมันรอบนี่ นี่ด่วนก็ได้หลายด้วยไม่เลย เจ้าบ่เอาต้นไม้คือเขาเนาะ
น้อยกันละ นี่นะ อันนี้อีรอกมันจะซ้ำนี่นะ อย่างว่าเห็นว่า
นี่นะ
เออ
คนมันใหญ่กว่านี้เพิ่นจะว่า
เป็นโคกกับหมานอยู่นะครับมื้อนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวไปติดตามกันใหม่นะครับ จะไปหากินทางไหน ที่ลงห้วยหรือว่าขึ้นโคก เรามาติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป
หัวอีรอกกันละ
วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ